รู้ยัง ตอนนี้ TikTok ปรับอัลกอริทึมใหม่นะครับทำให้ทุกๆคนได้โอกาสที่ดีในการนำส่งขึ้นหน้าฟีดนะครับ ไม่ว่าจะทำคลิป หรือไม่ว่าจะไลฟ์ก็ตามนะครับ มาดูกันเลยว่า TikTok เขาปรับอัลกอริทึมปรับ AI แบบไหนนะครับ มาชมกันเลย เพื่อนๆครับ AI ในยุคก่อนนะครับ เมื่อเพื่อนๆสร้างคอนเทนต์นะครับ AI จะนำส่งคอนเทนต์ของเพื่อนๆไปยังผู้ติดตามของเพื่อนๆก่อนนะครับ จะส่งไปเฉพาะผู้ติดตามนี้เท่านั้น แล้วผู้ติดตามนี้ดูคอนเทนต์ของเพื่อนๆจนจบหรือแชร์ออกไปหรือกดใจ หรือมีปฏิสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดคอนเทนต์มีคุณภาพนะครับคอนเทนต์ของเพื่อนๆก็จะถูกนำส่งไปยัง Feed for You นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ มันต้องผ่านขั้นตอนนะครับ เป็นชั้นๆขึ้นไป และเมื่อ Feed for You นะครับ ได้รับคอนเทนต์ของเพื่อนๆ แล้วเป็นคอนเทนต์ที่ดีนะครับ ถึงจะถูกนำส่งไปยังไวรัลได้ แบบนี้นะครับ จะสังเกตว่ากว่าจะไปถึงไวรัลได้ จะต้องผ่านผู้ติดตาม แล้วก็ดันขึ้น Feed for You นะครับ แล้วถึงจะดันขึ้นไปยังไวรัลคนทั่วๆไปนะครับที่ไม่รู้จักคุณเลย แต่ตอนนี้นะครับมีการปรับใหม่ก็คือ เมื่อเพื่อนๆทำคอนเทนต์นะครับ AI จะนำส่งไปยัง friend ก็คือผู้ติดตามของเพื่อนๆนะครับ อาจจะถูกนะครับนำส่งไป 100 200 คนแรกก่อนนะครับ เพื่อสุ่มดูก่อนว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์คอนเทนต์นี้น่าสนใจหรือเปล่า และระหว่างที่ส่งไปยัง friend นะครับ AI จะนำส่งคอนเทนต์ไปยัง Feed for You ด้วยเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าจะถูกส่งไปยัง 2 กลุ่มนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ นี่คือการปรับอัลกอริทึมใหม่ในการนำส่งของ AI นะฮะเพื่อนๆที่มีเพื่อนน้อยผู้ติดตามน้อย มีโอกาสที่จะมีคอนเทนต์ของเราขึ้นหน้าฟีดแบบนี้เลยนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นไปไวรัลได้นะครับคอนเทนต์ของเพื่อนๆจะต้องมีคุณภาพคอนเทนต์ของเพื่อนๆจะต้องมีความน่าสนใจคอนเทนต์ของเพื่อนๆจะต้องมีประโยชน์ต่อผู้คนนะครับ ดังนั้นเมื่อเพื่อนๆนะครับสร้างคอนเทนต์ที่มีคุณภาพจริงแท้แล้ว ทั้ง friend และทั้ง Feed for You จะพร้อมใจกันนะครับ ส่งคุณขึ้นไปยังไวรัลได้ เพราะฉะนั้นนะครับใน 2 กลุ่มนี้เพื่อนๆจะต้องเอาใจคนทั้ง 2 กลุ่มนี้ให้ได้นะครับ โดยการทำคลิปให้ดีทำคลิปให้มีคุณภาพทำคลิปให้น่าสนใจ ถ้า 2 กลุ่มนี้สนใจคลิปของคุณ แล้วมีการแชร์ออกไป มีการกดใจ มีการคอมเมนต์นะครับ หรือมีการนำส่งขึ้นไปนะครับ มีการดูจนจบนะครับ นี่คือสิ่งที่จะทำให้คลิปของคุณถูกผลักดันขึ้นสู่ไวรัลได้อย่างง่าย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ AI ได้ปรับเรียบร้อยแล้ว จึงเป็นโอกาสสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆ เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เห็นไหมครับทุกคน AI ได้ปรับอัลกอริทึมแบบใหม่นะครับ ขอทุกๆคนนะครับ มาเน้นในการทำคอนเทนต์ให้ดี ในการพัฒนาคอนเทนต์นะครับ ให้สะดุดผู้คน ให้สะดุดใจคนนะครับ หรือว่าให้หยุดนิ้วคนให้ได้ แล้วเพื่อนๆทุกคนนะครับ จะประสบความสำเร็จในการทำคลิป ในการทำไลฟ์เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ คลิปของเพื่อนๆจะไม่มียอดวิว ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไลฟ์จะไม่มีคนดูเพราะต่อจากนี้นะครับ ทั้งคลิปทั้งไลฟ์จะขึ้นหน้าฟีดพร้อมๆกัน ผมประชาพาไปยิ้มนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ